พาเพื่อนๆ ไปชมโรงพยาบาลของทหารผ่านศึก ในรัฐมิสซิสซิปปีเมืองบิล็อกซีนะคะ
Morning. วันนี้เรามาที่โรงพยาบาลของทหารผ่านศึกค่ะ ก็ ผู้ที่จะ มีสิทธิ์เข้ามารักษาที่นี่ก็คือทหารค่ะที่ เคยผ่านการทำงานหรือผ่านการสู้รบ มานะคะ แล้วก็ ได้รับสิทธิ์
เอ่อ ก็รักษาฟรีค่ะ เอ่อ โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ คุณหมอและพยาบาลที่นี่จะน่ารักมากค่ะ คือจะเป็นกันเอง แล้วก็ เอ่อ ปฏิบัติต่อ ผู้ป่วยทุกคนเหมือนเป็น คนในครอบครัว เป็นญาติ เป็นพี่น้อง มาที่นี่ทุกครั้ง ก็ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่น เหมือนทุกคนปฏิบัติต่อผู้ป่วยเสมือนว่าผู้ป่วยนั้นเป็นบุคคลผู้มีบุญคุณ
We will go to the second floor. We have the appointment today. Or not we. He. He has appointment.
ทุกจุดของโรงพยาบาลจะสะอาดเรียบร้อยมากค่ะ
นี่คือลักษณะของห้องน้ำ ส่วนใหญ่ในประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ เขาก็จะมี บริการสิ่งเหล่านี้เกือบทุกที่
เสร็จเรียบร้อยค่ะ ใช้เวลาไม่นานเลย เพราะว่าเราจะต้องมีการนัดหมายคุณหมอและพยาบาลไว้ล่วงหน้าค่ะ ส่วนยาก็จะส่งไปให้ที่บ้านค่ะ